ครับผมอันนี้ก็จะเป็นประวัติการซื้อขายนะครับ ที่ผมไป แข่งโป๊กเกอร์มาแล้วก็นำเหรียญนะครับผมจากทางเว็บมาขายนะครับ นะฮะก็ได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมสำหรับเว็บ MTT Sport นะครับที่เพื่อนๆสามารถมาลงแข่งกีฬาโป๊กเกอร์นะครับ เพื่อชิงเงินรางวัลเนี่ยบิตคอยนะครับผมอันดับหนึ่งได้ถึง ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ หนึ่ง ล้านบาทเลยเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่ามัน เป็นเกมกีฬาที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับกีฬาโป๊กเกอร์นะฮะแล้วก็ มีเข้าเล่นฟรีด้วยนะครับผมสำหรับมือใหม่นะฮะก็ เดี๋ยวเรามาสอนวิธีสมัครกันก่อนนะครับ ในส่วนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยอธิบายกัน อีกทีนะครับ ก็คือเว็บ คลิปนี้นะครับไม่ได้สนับสนุนการลงทุนแต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะ ก็พอเพื่อนๆเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถ คลิกลิงก์เข้ามาในหน้านี้นะครับ แล้วก็วิธีสมัครสามารถกดไปที่ล็อกอินหรือ Sign up ด้านมุมขวาตรงนี้นะฮะ โอเคครับผมพอเราเข้ามาถึงหน้าล็อกอินนะครับ จะมีการล็อกอินแบบ อ่าใช้อีเมล Google เลยมีแบบ อ่าใช้ Apple หรือว่าใช้ X เป็นการสมัครนะครับผมส่วน เหมือน MetaMask นะครับผมที่ เราใช้ประจำนะครับ ก็เหมือนเหมือนแอดมินก็ยังไม่ไม่อัปเดตมานะครับ ก็ล็อกอินทาง Google ก่อนก็ได้นะครับ ซึ่ง แทบจะไม่ต้องใส่ข้อมูลอะไรเลยฮะสามารถกด Login Continue to Google หรือ Apple ได้เลยครับผม อันนี้เป็นการล็อกอินอย่างง่ายมากนะครับ โอเคครับผมก็จะมีเมนูขึ้นให้เรากด Verify Your Human นะครับ อ่ะพอกดเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถอ่า sign up ด้านบนนะครับ แต่ทีนี้ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถคลิกเดียวนะครับ เป็นการ สมัครผ่าน Google นะครับ ผ่านอีเมลได้เลยครับผม โอเคครับผมพอเราเข้ามาในหน้าล็อกอินนี้นะครับ เดี๋ยวผมก่อนที่จะแนะนำพาเล่นนะ เดี๋ยวจะมีการ Verify ผ่านยืนยันตัวนะครับผมว่าเราเป็นคนจริงนะ เพราะว่าแบบเขาจะจับบอทหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ที่มาเอาบอทมาเอาเหรียญฟรีนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ Identity Verification นะครับ อันนี้จะเป็นการยืนยันใบหน้านะครับ ซึ่งต้องบอกว่า เอ ไอ เขาค่อนข้างจับแม่นนะ แบบเราไม่สามารถเอารูปถ่ายหรือว่าอะไรมายืนยันได้นะครับ ก็คือว่า หนึ่ง อีเมลเท่ากับ อ่าหนึ่งใบหน้า หนึ่ง คนนะครับผมเขาแบบว่าจะไม่ให้ปั๊มแบบบางคนแบบปั๊มอีเมลหลายอีเมลเพื่อมา ขุดแล้วก็เอาเหรียญไปเยอะๆมากกว่าคนอื่นนะครับ ในการแข่งโป๊กเกอร์นะ อันนี้เขาก็แบบยืนยันให้ หนึ่งอีเมลต่อหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ นี่ก็ถือว่าดีนะฮะ อ่าโอเค พอเราเข้าที่อ่า Identity Verify นะครับ ทีเนี้ยมันจะมี Verify แบบ Blue กับ Gold นะครับ ผมแนะนำให้เป็น Verify แบบแบบ Gold นะ ซึ่งการกดมันจะมีไอ้ปุ่มเนี้ย ปุ่ม Verify เหมือนกันนะครับ คือมันมัน access คล้ายๆกันแหละ แต่แบบ Blue เนี่ยบางคนที่มี Twitter หรือว่า X นะครับ ก็ Verify ได้เลยนะครับผมส่วน Go เนี่ยจะเป็นการ Verify แบบอ่าสแกนใบหน้านะครับแล้วก็กดฝั่ง Go ก็ได้นะครับ กด Verify แล้วก็มันจะขึ้นแท็บเป็นลิงก์นะ ถ้าสมมุติคนอ่าเพื่อนๆเปิดในคอมนะครับ จะเป็นลิงก์ในการไปสแกนใบหน้า แล้วก็เอาลิงก์เนี่ยไปเข้าในโทรศัพท์ หรือว่าใครมีกล้องหน้าจอนะครับ ก็สแกนได้เลยนะครับผมสแกนปุ๊บมันก็จะติ๊กถูกตรง Go Verify นะครับผมและเราสามารถไปเล่นทัวร์โป๊กเกอร์ได้แล้วนะครับ โอเคอ่ะหลังจากที่เรา Verify เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปทัวร์ดูนะครับ เดี๋ยวส่วนเมนูอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำอีกทีนะครับผม โอเคครับผมนะฮะต้องบอกว่าทัวร์ค่อนข้างเยอะมากนะครับผมมีตั้งแต่แบบสายฟรีนะครับสายฟรีเล่นได้เลยข้างบนนะครับ จะเป็นการ mining นะฮะอันดับหนึ่งนี่ได้ สิบ เหรียญการันตีนะครับผมแล้วก็มันจะมีแบบ mining speed mining ก็คือแบบ สามร้อย อันดับนะครับผมที่เข้าแข่งจะได้ ห้า เหรียญทุกคนอะไรแบบนี้นะฮะก็สายฟรีมาเล่นได้นะครับ มูลค่าของเหรียญในวันนี้นะครับผมวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยคือจะเป็นตั้งแต่ สี่จุดเจ็ด ถึงประมาณ สี่จุดเก้า นะครับเนี่ยในกลุ่มนี้ฮะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเนี่ยแอดมินเขาก็รับที่ สี่จุดห้า แต่บางคนเขาก็ตั้งแบบตั้ง สี่จุดเก้า สี่จุดแปด เนี่ยก็พอขายออกอยู่นะครับ แล้วก็คือเว็บเขาก็ยังมีแบบตั๋วในการเล่นก็แบบคือถ้าเราไปแข่งเอาตั๋วนะ เราได้ตั๋วมาแล้วก็ขายได้อีกนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับสายเซียนโป๊กเกอร์นะฮะลองมาเล่นดูได้นะครับผมข้างล่างก็จะมีการแข่งบิตคอยซึ่งวันนี้เป็น final แล้ว ผมตกไปตั้งแต่วันวันเสาร์วันแรกอ่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเอาใหม่นะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี้ยจะมีแบบอ่า buy in นะครับแบบ buy in หนึ่งเหรียญนี่ราคาไม่แพงนะครับ แต่ว่าคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องสู้เยอะนะครับ เคยเข้า Final Table ครั้งหนึ่งนะฮะข้างล่างก็มีแบบ สิบ เหรียญสองเหรียญอะไรครับรางอ่ารางวัลก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนล่างสุดจะเป็นแบบ Master หรือว่าโซน Professional เลยครับ ต้องใช้เหรียญค่อนข้างเยอะนะในการเล่นนะครับ ก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งนะฮะ แต่ว่าที่หนึ่งก็ได้เยอะตามนั้นนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีสมัครแล้วก็ลงลงเล่นนะครับผม เดี๋ยวจะมาอธิบายการทัวร์เข้าเล่นด้วยนะครับ ว่าระบบเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของ เอ็น เอฟ ที มีตั๋วอะไรนู่นนั่นว่าทัวร์นี้แข่งได้อะไรทัวร์นั้นแข่งได้อะไรนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ